วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังพระบรมราชานุสรณ์พระราชวังดุสิต ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาส่วนพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ เสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระปิยมหาราช อันมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย รัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันปิยมหาราช เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ทำให้ประเทศชาติมีความเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน ในวันปิยมหาราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี สมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวี และพระวิมาดาเธอ กรมพระสุธาสินีนาถปิยมหาราชปริวรัตดา ซึ่งประดิษฐานที่พระที่นั่งบุษบกมาลา และทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ ทองลงยาราชาวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เมื่อพระสงฆ์ห้าสิบเจ็ดรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศน์พระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมและทรงศีลจากนั้นพระธรรมวชิรญาณเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องปิยธรรมกถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมบูชากันเทศแล้วทรงทอดผ้าไตรสิบแปดไตร จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วทรงทอดผ้าไตรเที่ยวละยี่สิบรูปพระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบสองเที่ยว ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชกับสมเด็จพระเทพศิรินธราบรมราชินีทรงได้รับการกราบบังคมทูลเชิญขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์สืบต่อจากสมเด็จพระบรมราชชนกนาถเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ทรงพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศตั้งแต่การประกาศเลิกทาสการปฏิรูประบบราชการด้านการสาธารณูปโภคเพื่อใช้เป็นเส้นทางคมนาคมและส่งเสริมการเพาะปลูกส่วนด้านการศึกษาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนขึ้นหลายแห่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทรงครองสิริราชสมบัติ สี่สิบสอง ปี